ค่ะวันนี้มารีวิวทุเรียนร้านเจ๊ทิพย์ลูกสาวป้าน้อยลูกสาวคนกลางนะคะ วันนี้น้องทิพย์นะคะ ไม่ออกสื่อนะคะ ออกแต่มือนะคะ อันนี้เบอร์เขาเรียกทุเรียน
อ่าเขาเรียกว่าปักแป๊กค่ะไซส์เล็ก
ปอกแป๊ก
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
อ่าอยู่ที่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทต่อกิโลนะคะ
ค่ะ
แต่อย่าดูถูก
หมูเหลืองมากค่ะ
นี่แหละคือของอร่อยค่ะ
อร่อยมากเหลืองมาก
ป้านี่ชอบแบบปอกแป๊กเนี่ย
ค่ะ
ป้าได้ว่าเนื้อเน้นๆจุกๆอ้วนๆนะ
ค่ะแล้วก็จะมีตกไซส์ค่ะ
ตกไซส์
อ่าฮะตกไซส์เอ่อเป็นราคาอยู่ที่ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทตกไซส์
ค่ะอันนี้พอดีกรีดไปตั้งแต่เมื่อวานมันก็เลยซีดนิดนึงแต่จริงๆแล้วเหลืองอ่อยเลยค่ะเนื้อเนียนมาก
อ่า เหลืองอ่อย เนื้อเนียนเปลือกบางด้วยจ้า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่หมดเลยใช่ไหมตกไซส์ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนี้หมดเลยแล้วข้างในมันคือจัมโบ้
อ๋อ จัมโบ้
ค่ะแล้วตรงนี้ตรงนี้จะเป็นตำหนิสวยค่ะจะโลละแค่แปดสิบห้าบาท
ฝั่งนี้ ตำหนิสวยแปดสิบห้า
ที่บางคนเขาเอาไปแกะเนื้อขายเนี่ยตรงนี้จะทำกำไรมหาศาล
โอ้เอาไปแกะเนื้อกำไรมหาศาล
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าตำหนิเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะนี้ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่าไปตำหนิแค่เนี้ย
เปลือกเปลือกไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
นะคะ ซึ่งมันเออเอาไปขายราคาแพงก็โอ้โหเราก็มาขายถูกหน่อยให้ลูกค้าเอาไปทำกำไร
ค่ะแปดสิบห้าบาทคุณผู้ชมแล้วไปขายแกะขายโอ้โหดูดิภูลูกนั้นนะคุ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เมื่อเช้าถ้ารุ่นนี้เอามาตันหนึ่งค่ะ
จ้ะ ตันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
ของที่ร้านก็จะหมุนเวียนกันประมาณสี่ห้าตัน
สี่ห้าตัน
วนเวียนเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณบุญเวียนนะคะ วันหนึ่งนะคะสี่ห้าตันนะคะคุณผู้ชมอยากได้ต้องจองเบอร์โทรน้องทิพย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หนึ่งสองเก้าแปดค่ะ
หนึ่งสองเก้าแปดเจ๊ทิพย์ตลาดสูงเนินเป็นอีกร้านหนึ่งทุเรียน
เนินสูง
เนินสูงขออภัยตลาดเนินสูง
<laughs> ค่ะ
นะคะแก่แล้วจะโกงนิดนึงนะคะเป็นเป็นร้านทุเรียนที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมมารับไปขายนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ซึ่งก็ก็ขายดีมากน้องบอกว่าผลตอบรับจากลงช่องคุณป้าเนี่ยก็เออมีออเดอร์ทุกวันนะคะปังปุริเย่มากนะคะและคุณผู้ชมคิดดูถ้าของไม่ดีก็คงไม่ปังนะคะและอยู่ไม่ได้มายืนยาว
ใช่ <laughs> ได้ปีปีนี้เปิดแผงเพิ่มค่ะ
คู่ตลาด อ่าต้องต้องเปิดแผงเพิ่มได้ลงช่องคุณป้าขาเลาะนะคะคุณผู้ชมปังปุริเย่มากนะคะแล้วก็เราจะขายกันตั้งแต่กี่โมงเออมีคำถามเนี่ยป้าลืมถาม
ค่ะ อ๋อจริงๆแหละตลาดนี้เขาก็เปิดกัน ดึกดึกถึงตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนมาจากที่ไกลๆแล้วมาถึงแบบ เอออยากจะขึ้นของเลยตีสองตีสามอะไรโทรบอกเราได้แล้วเราก็มาขึ้นให้
อ๋อจ้ะเขาขายถึงเที่ยงคืนแต่ถ้าเรามาไกลๆแล้วเรามาถึงเช้า
อ่ะฮะ ค่ะ
เราอยากได้ขึ้นของเลยเราต้องโทรก็โทรได้นะคะ แต่ต้องเป็นลูกค้าที่จองวางมัดจำแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเป็นลูกค้าที่มาถึงแล้วจะเอาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ มามาเลือกของอะไร <laughs> ไม่มี
ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นต้องเป็นลูกค้าที่โทรจองมัดจำของแล้ว มาถึงกี่โมงก็ขึ้นให้
ค่ะใช
อ่า
่
และตลาดนี่เปิดกี่โมง
เอ่อปะทั้งจริงๆเปิดทั้งวันทั้งคืนนะคะ
เปิดทั้งวันทั้งคืนนะคะแต่ว่าแผงก็จะอยู่กันถึงแค่เที่ยงคืน
ค่ะ ใช
แต่ว่าจะเอาของมีขึ้นให้นะคะ
่ ใช่
อ่านะคะ ใครที่สนใจทุเรียน คือเขาเรียกว่าเป็นทุเรียนที่ขายได้ ขายตลาด
ค่ะ
ขายห้าง เกณฑ์เนื้อขาย ทุเรียนดีมีคุณภาพ ราคาย่อมเยาเหมาะสำหรับที่จะทำกำไร ก็คือร้านน้องทิพย์นี่แหละค่ะนะคะ ขายดี ขายดี ขายเป็นทุเรียนที่คุณภาพที่ซื้อไปแล้ว ไม่ต้องกลัวเจ๊ง
เข้มอ่อนเข้มขาวค่ะมีอะไรปัญหาคุยกัน
เคมให้เคมอ่อน เหลืองอ่อน เคมให้ขาวเคมให้
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ลักษณะการเคมคุณผู้ชมต้องทำเป็นแค่เจาะสี่เหลี่ยมนะคะ
ถูกค่ะ
ไม่ผ่านะคะ ถ้าผ่าแล้วเคมไม่ได้นะคะ เจาะแค่สามเหลี่ยมสี่สี่เหลี่ยมพูดผิด
อ่า
เป็นสามเหลี่ยมนะคะแหวกดูว่าถ้าขาวอ่อนเหลืองเนี่ย เอามาเคม เคมทุกลูก
ค่ะ
เคมยกคัน
ค่ะ
อ่ามั่นใจได้
พิมพ์ได้ค่ะ
เคมยกคัน ขอบพระคุณที่รับชม แล้วขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่สนับสนุนช่องคุณป้า ชอบคลิปดีๆ มีสาระมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคุณป้าด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ